ความหมายของคำว่าสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็สัญญาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายสัญญาหกหมวดนี้ คือสัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ สัญญาในธรรม ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสัญญา ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าสัญญา เพราะจำได้หมายรู้จึงเรียกว่าสัญญา จำได้หมายรู้อะไร จำได้หมายรู้สีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้าง สีแดงบ้าง สีขาวบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะจำได้หมายรู้ จึงเรียกว่าสัญญา อุปมาแห่งสัญญา ภิกขุทั้งหลายเมื่อเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนยังอยู่ พยับแดดย่อมไหวระยิบระยับในเวลากลางวัน บุรุษผู้มีจักษุเห็นพยับแดดนั้นย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ พยับแดดนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในพยับแดดนั้นจะพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม ภิกขุเห็นสัญญานั้นย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกขุนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ สัญญานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างของเปล่าเป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในสัญญานั้นจะพึงมีได้อย่างไร หลักที่ควรรู้เกี่ยวกับสัญญา ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวว่าเธอทั้งหลายพึงรู้จักสัญญา พึงรู้จักเหตุเกิดแห่งสัญญา พึงรู้จักความต่างกันแห่งสัญญา พึงรู้จักวิบากแห่งสัญญา พึงรู้จักความดับแห่งสัญญา พึงรู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญาดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าว ภิกขุทั้งหลายสัญญาหกประการนี้คือสัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ และสัญญาในธรรม ภิกขุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งสัญญาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายผัสสะเป็นเหตุเกิดแห่งสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็ความต่างกันแห่งสัญญาเป็นอย่างไร คือสัญญาในรูปเป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในเสียงเป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในกลิ่นเป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในรสเป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในโผฏฐัพพะเป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในธรรมเป็นอย่างหนึ่ง นี้เรียกว่าความต่างกันแห่งสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็วิบากแห่งสัญญาเป็นอย่างไร คือเราย่อมกล่าวสัญญาว่ามีคำพูดเป็นผล เพราะว่าบุคคลย่อมหมายรู้โดยประการใดๆก็ย่อมพูดโดยประการนั้นๆว่าเราเป็นผู้มีสัญญาอย่างนั้น นี้เรียกว่าวิบากแห่งสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็ความดับแห่งสัญญาเป็นอย่างไร คือความดับแห่งสัญญาย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ภิกขุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญา คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติและสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายก็เมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญา รู้ชัดเหตุเกิดแห่งสัญญา รู้ชัดความต่างกันแห่งสัญญา รู้ชัดวิบากแห่งสัญญา รู้ชัดความดับแห่งสัญญา รู้ชัดข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อนั้นอริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดพรหมจรรย์ อันเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส อันเป็นที่ดับแห่งสัญญา ข้อที่เรากล่าวว่า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงรู้จักสัญญา พึงรู้จักเหตุเกิดแห่งสัญญา พึงรู้จักความต่างกันแห่งสัญญา พึงรู้จักวิบากแห่งสัญญา พึงรู้จักความดับแห่งสัญญา พึงรู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญาดังนี้นั้น เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว อัสสาทะและอาทินวะของสัญญา ภิกขุทั้งหลายสุขโสมนัสอันใดอาศัยสัญญาเกิดขึ้น นี้เป็นอัสสาทะของสัญญา สัญญาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นอาทินวะของสัญญา การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในสัญญาเสียได้ นี้เป็นนิสรณะของสัญญา อริยมรรคมีองค์แปด คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็สัญญาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายสัญญาหกหมวดนี้คือสัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ และสัญญาในธรรม ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสัญญา ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะ ความดับแห่งสัญญาย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญา คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ยิ่งแล้วซึ่งสัญญาอย่างนี้ รู้ยิ่งแล้วซึ่งความเกิดขึ้นแห่งสัญญาอย่างนี้ รู้ยิ่งแล้วซึ่งความดับแห่งสัญญาอย่างนี้ รู้ยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญาอย่างนี้ แล้วปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับแห่งสัญญา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าปฏิบัติดีแล้ว ชนเหล่าใดปฏิบัติดีแล้วชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมหยั่งลงในธรรมวินัยนี้ ภิกขุทั้งหลายก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ยิ่งแล้วซึ่งสัญญาอย่างนี้ รู้ยิ่งแล้วซึ่งความเกิดขึ้นแห่งสัญญาอย่างนี้ รู้ยิ่งแล้วซึ่งความดับแห่งสัญญาอย่างนี้ รู้ยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญาอย่างนี้ แล้วเป็นผู้หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัด เพราะความดับ เพราะไม่ถือมั่นในสัญญา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าหลุดพ้นดีแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดหลุดพ้นดีแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นเป็นเกพลี สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเป็นเกพลี ความเวียนวนเพื่อความปรากฏย่อมไม่มีแก่สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น